เรามาดูฟังฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการหยอดขนมถังทอง ด้วยแป้งหนึ่งกิโลกรัมจะสามารถหยอดได้กี่ชิ้น แล้วถ้าขายจะได้เงินกี่บาท แล้วเราจะได้กำไรกี่บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แป้งหนึ่งกิโลวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ก็จะมีเตาขนมถังทอง วันนี้เราใช้เตาสิบเตานะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับที่เราควรจะมีก็คือ หม้อผสมแป้งนะครับ กระบวยตักแป้ง กระบวยตวงน้ำเชื่อมนะครับ แล้วก็กระบวยตักแป้งหยอดนะครับ วัสดุที่เราใช้นะครับก็จะมีสามตัวด้วยกันนะครับ คือ แป้งถังทองที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้หมักไปแล้วหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แป้งหนึ่งกิโลกรัมหมักผสมน้ำผสมแป้งหัวเชื้อนะครับ รวมแล้วเนี่ยมันจะได้สองกิโลกรัมนะครับ หมายความว่าแป้งหนึ่งกิโลกรัมที่ทุกคนอยากจะรู้ว่ามันขายได้กี่บาทเนี่ยนะครับ เราเอามาตัดสัดส่วนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้ได้แป้งหนึ่งกิโลกรัม เหมือนกับว่าเราซื้อแป้งหนึ่งกิโลกรัมมาหนึ่งถุง แล้วมาทำให้เป็นแป้งหมักแบบนี้นะครับ จะชั่งแล้วจะได้ประมาณสองกิโลกรัมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วัสดุตัวที่สองนะครับ เราก็จะมีน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมก็สามารถดูได้นะครับที่คลิปที่ครัวหนูกะต๋องได้แจกสูตรไปแล้วนะครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็นผงฟูโซดา อันนี้เราสามารถใช้เบกกิ้งโซดาอย่างเดียวก็ได้นะครับ เรามาดูที่เตานะครับ เราทำการวอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดออกมาควันขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ ควันขึ้นนะครับ ในช่วงแรกนะครับ เราได้ทำน้ำมันไข่แดงไข่เค็มนะครับ โดยการใช้ไข่แดงไข่เค็มนะครับ ผสมกับน้ำมันพืชแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเช็ดทำความสะอาดเตาก่อนนะครับ ตอนนี้เตาร้อนแล้วนะครับ น้ำมันไข่แดงไข่เค็มนะครับ แล้วก็เช็ดที่เตาเลยครับ ตอนนี้เตาร้อนทุกเตานะครับเดี๋ยวเราจะมาหยอดกันดูนะครับ ว่าแป้งหนึ่งกิโลกรัมจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้น ถ้านำไปขาย เราจะขายได้กี่บาทนะครับนี่นะครับ ตักแป้งหนึ่งกระบวย นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เทใส่ลงไปเลยครับ นะครับ น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมอีกหนึ่งกระบวย นี่นะครับ ตีนะครับ แล้วก็ ผงฟู โซดานะครับ หรือเบกกิ้งโซดาอย่างเดียวก็ได้นะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็ตีครับ ตีแป้ง แป้งมันจะขึ้นฟูครับ อันนี้เราหยอด ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้หยอดแบบไม่ไม่เอาขอบเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเบาไฟ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กระบวยแรกนะครับ เราเทได้ทั้งหมดสิบชิ้น ถ้า เราขายชิ้นละสิบบาท กระบวยนี้ก็ได้แล้วหนึ่งร้อยบาท นะครับ กระบวยแรกจะเหลือประมาณหนึ่งชิ้นนะครับ เราก็หยอดไป เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับว่าแป้งเราใช้หนึ่งกิโลจริงๆนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับเราตักหนึ่งกระบวยนะครับ มันได้ทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้นนะครับ เดี๋ยว อันที่สองนะครับเรา จะ ตักเพิ่มไปนิดนึงนะครับ ดูที่ว่าจะได้เพิ่มไปกี่ชิ้น อย่างนี้นะครับ เราก็ขอบนะครับ อาจจะได้ขอบไม่ทุกอันนะครับ ถ้าพอเราสเต็ปเราเริ่มไวขึ้นนะครับ เราก็ตวัดแบบนี้นะครับ จะได้ขอบประมาณครึ่งนึงนะครับ จะบอกว่าขนมถังทองของครัวหนูกะต๋องเราเนี่ย เราไม่ได้เน้นขอบนะครับ เราจะใส่ในกล่อง เพราะว่า พอใส่กล่อง ขอบมันจะพับอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็จะแตกทั้งหมดเลย เราก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ครับ อันนี้ ตามสูตรกระบวยที่ เรียนมาเนี่ยก็คือ ตักหนึ่งหม้อเนี่ยจะได้ สิบห้าชิ้นนะครับ อันนี้คือ ตามสูตรแต่เซตที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าแป้งเราอาจจะผสมน้ำมากเกินไป จึงทำให้ได้แค่สิบเอ็ดชิ้นนะครับ แต่ชุดที่สองเราได้สิบห้าชิ้น นะครับ เต็ม สิบห้าชิ้นก็ได้ ถ้าขายสิบ สิบบาท ก็ได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมื่อกี้นี้ได้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ รวมแล้วก็ได้สองร้อยหกสิบบาทแล้วนะครับ แต่ถ้าขายชิ้นละสิบห้าบาท นะครับ ก็จะได้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตัก ในกระบวนที่สามเลยนะครับ นี้เราอาจจะต้องเทนะครับ เนื่องจากว่าแป้ง ถ้าเราขายดีๆนะครับ เราก็จะใช้การสลับการขายนะครับ ระหว่าง ชุดที่สุกแล้วนะครับ เราจะปิดฝาแบบนี้ครับ อันที่สุกแล้วก็เอาฝาที่สุกแล้วมาปิดฝั่งนี้ อย่างนี้นะครับ ถ้าความร้อนพอดีนะครับ ก้นก็จะสวยอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่คือร้อนพอดี ขอบตั้งตรงแบบนี้ ครับ อันนี้ได้สิบนะครับ เนื่องจากว่าเตานี้ยังไม่สุกนะครับ เราก็ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ แป้งถ้ากินร้อนๆนะครับ ขอบก็จะกรอบแบบนี้ ขอบ คมนะครับ ขอบคมมากเลยนะ อยู่ด้านหลังก็ กำลังสวยๆนะครับกำลังเนียนเลย นะครับ ชิ้นนี้ขายได้นะครับ ชิ้นนี้ขายได้ เดี๋ยวเราจะแยก อันมีขอบนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาฉายให้ดูนะครับ อันมีขอบแยกไว้ต่างหากนะครับ ที่เราหยอดทั้งหมด เราตั้งใจเอาขอบอยู่ประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะครับ ที่เหลือเราไม่ได้เอาขอบนะครับ เรามานับกันนะครับว่าทั้งหมดจะได้กี่ชิ้นนะครับสำหรับแป้ง หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ลักษณะของแป้งก็จะมีความนุ่มนะครับ ทั้งหมดที่เรานับได้นะครับ ได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ จะมีชิ้นที่ไม่เสียอยู่ สาม ชิ้นนะครับ ที่ไม่สามารถขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่นับนะครับ ในการขาย ก็ ถือว่าเป็นของเสียนะครับ เพราะฉะนั้นในแป้งหนึ่งโลเราอาจจะทำได้ไม่ถึง สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ควรให้ได้ สี่สิบ ชิ้นนะครับ จึงจะได้กำไรสองร้อยบาทนะครับ หากเราขายชิ้นละสิบบาทนะครับ ต้นทุนก็จะอยู่ประมาณที่ สี่ บาทถึง ห้า บาทนะครับ อยู่ที่วัตถุดิบไส้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้กำไรประมาณชิ้นละหกบาท เราก็ลองคิดออกมานะครับ ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ แต่มันเสียไป สาม ชิ้นนะครับ เหลือ สี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ ชิ้น คูณด้วย หก บาท สองร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ใน สองร้อยหกสิบสี่ บาทนี่คือกำไร หากเรา คิดว่า หกสิบสี่ บาทเป็นค่าน้ำดื่ม ค่าน้ำมันรถ ค่าเช่าแผงตลาด นะครับ เราก็ ตัด หกสิบสี่ บาทออกไปก็เหลือกำไร สองร้อย บาท เป็นเงินเก็บสำหรับวันนี้นะครับ หากเราขายแป้งได้วันละ สาม กิโล เราก็จะได้เงินกำไร หกร้อย บาทนะครับ หากเราขายแป้งได้วันละ สี่ กิโล เราก็จะได้กำไร วันละ แปดร้อย บาทนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขายชิ้นละเท่าไหร่นะครับ มากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ตลาดคนมากคนน้อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวหนูกะต๋องนั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ